ครับ สวัสดีครับผมธราธรนะครับ เอ่อเมื่อวันก่อนเอ่อเล่มนี้มันตัดหลอดมันไม่ดูไม่ดีนะครับ อันนี้ไม่ได้รับเพิ่มใหม่นะครับ แต่อาจจะจังหวะมันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองใหม่นะครับ บัคนะครับ แปดหกสาม อี นะครับผม โอเค Copy from China นะครับ อาจจะเป็นเพราะเราไม่ถนัดกับเขาก็ได้ ลองดูนะครับ ก็ใช้เป็นแบบสะบัดเหวี่ยงสั้นๆนะครับ แบบเคาะเคาะเอานะครับ โอเค แหมมันต้องเหวี่ยงแรงนิดนึงนะครับ ต้องสะบัดแรงนะครับ บล็อกไปนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ มันไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นครับ โอเคครับ ลองให้ใหม่แล้วนะครับผม มันติดใจอยู่เมื่อวานนี้ทำไมมันไม่ได้ ต้องเหลี่ยมแรงเหวี่ยงด้วยนะครับผม จังหวะมันต้องได้นะครับ จริงๆมันต้องคล่องกับเล่มนั้นๆนะครับผม นะครับ อันนี้ปัดเงาคมพิเศษแล้วนะครับผม คมมากเลยตั้งแต่โคนยันปลายเลยนะครับผม โอเคครับ ลายสวยนะครับผม ใส่นี่ก็สวยดีนะครับ ถือว่าสวยมากเลยล่ะครับ ห้อยเท่ๆเลย ขึ้นกล้องนะครับเนี่ย แม่ใช้ได้เลย ดึงอย่างนี้นะครับ นิ้วโป้งดีดออกมานะครับ โอเค เดี๋ยวจบ ฝากไว้ที่ภาพนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ